เดือดไม่จบ ณวัฒน์ ถาม แทค-ตุ๊กกี้-บุ๊คโกะ โพสต์ถึงใคร ขู่ใช้กฎหมายจัดการ ดราม่าไม่จบภายหลังจากณวัฒน์ อิสรไกรศีล ผู้อำนวยการกองประกวด มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล และพิธีกรชื่อดังแจ้งว่าตนเองติดเชื้อโควิด สิบเก้า ต่อมาแทค ภรัณยู ดาราหนุ่มก็ได้โพสต์ทาง ไอ จี Story พาดพิงถึงบุคคลหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงติดโควิด สิบเก้า แต่ไม่ระมัดระวังตัว และไม่ยอมสวมแมสระหว่างที่อยู่ร่วมกับคนอื่น ขณะที่ตุ๊กกี้ชิงร้อย ฟาดต่อความรับผิดชอบสอนกันไม่ได้ ด้านดีเจบุ๊คโกะลั่น ชีวิตต้องแขวนอยู่บนเส้นด้ายเพราะคนขาดจิตไร้สำนึก ล่าสุดเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม ณวัฒน์ก็ได้โพสต์ภาพข่าวดังกล่าวของแทค ภรัณยู ตุ๊กกี้ชิงร้อย และดีเจบุ๊คโกะ พร้อมระบุข้อความว่าน้องทั้งสามคนในภาพกำลังหมายถึงพี่ใช่ไหมครับ เพราะมีคนอ่านแล้วคิดว่าเป็นพี่ทุกคน ตอนนี้พี่กำลังป่วยอยู่ที่โรงพยาบาล นักข่าวโทรมากระหน่ำทุกสำนัก ขอให้น้องทั้งสามคนออกมาแจ้งให้ชัดเจนว่าเป็นพี่หรือไม่ มิเช่นนั้นพี่อาจจะต้องอาศัยกระบวนการทางกฎหมายปกป้อง พูดอะไรอย่าเอาแต่แค่มัน ต้องมีหลักฐานด้วยครับ พี่ไม่ชอบคนนิสัยหน้าไหว้หลังหลอก โพสต์หน้าพี่จะลงข้อเท็จจริงทั้งหมด และโพสต์นี้ให้โอกาสคุณทั้งสามคนเคลียร์ก่อนครับ ว่าใช่หรือไม่ เพราะมันเดือดร้อนผมมาก มันทรมานคนกำลังไม่สบาย ถ้าผมจะหายช้าขึ้น เพราะความเครียดที่ส่งผลมาจากพวกคุณทั้งสามคน และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ